อยากจะสรุปอย่างนี้ครับ จะเห็นว่าความสำเร็จของ Covent Garden เนี่ยครับที่ทำให้เกิดการท่องเที่ยวหลัก 40 ล้านคนต่อปีเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นโดยความบังเอิญ จริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นความตั้งใจของการออกแบบเมืองของการออกแบบพื้นที่การท่องเริ่มตั้งแต่การทำให้คนเดินเท้า มีโอกาสที่จะใช้เงินได้มากขึ้นทำให้คนออกมาจากรถแล้วมาเดิน แล้วมีโอกาสที่จะใช้เงินมากยิ่งขึ้น สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับเขา สร้างพื้นที่ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะมาเดินหรือว่าใช้เวลาได้นานๆในพื้นที่แห่งนี้ อันที่2ครับคือการสร้างโครงข่ายการเดิน สร้างโครงข่ายพื้นที่สาธารณะ ให้คนเดินจากพื้นที่ศูนย์กลาง เกิดการใช้เวลาที่นานมากยิ่งขึ้น เกิดการใช้พื้นที่ที่คุ้มค่ามากยิ่งขึ้น ยังไม่พอครับ ยังมีการใส่พวกกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมสาธารณะเข้าไปเพื่อสร้างความคึกคักให้กับย่าน